ค่ะไม่แน่ใจว่าคุณฟ้าต้องการ move in ประมาณช่วงไหนดีคะ
ก็จริงๆถ้าไม่ได้ติดอะไรตกแต่งร้านเสร็จก็สามารถเปิดได้เลยอะค่ะ
ค่ะเราตั้งงบไว้ในใจเท่าไหร่คะแล้วก็ sizing ที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยเป็นประมาณกี่ตารางเมตรคะ
คือตอนนี้ก็เช่าอยู่ประมาณ2,000 บาทต่อตารางเมตรอะค่ะ
อ๋อพอดี่เลยพอดีเลยค่ะเพราะว่า
ใช
range ของตรงชั้นนั้นจะเป็น ground floor นะคะก็จะราคาอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่
ใกล้ถูกกว่าไม่ได้
<laughs> อันเนี้ยต้องลองมาคุยกันก่อนค่ะเผื่อว่าชอบนะคะแล้วก็จริงๆ
<laughs> อ่า ค่ะ
sizing ถ้าเป็นที่เนี่ยที่เรา offer ให้ก็จะประมาณ30กว่าตารางเมตรไม่แน่ใจว่าที่ Central World ของคุณฟ้าเนี่ยเป็นไซส์ประมาณกี่ตารางเมตรคะ
ก็จะประมาณ40กว่าค่ะ
ค่ะอ๋อถ้าอย่างนั้นไซส์ก็ใกล้เคียง location จริงๆก็เดินทางไปมาง่ายด้วยนะคะติด
อ่า
BTS ช่องนนทรี
แล้ว คนอยู่ในตึกนี้เป็นยังไงบ้างคะดีไหมเอ่ย
ที่นี่ traffic ดีมากค่ะถ้าเป็น
อ๋อ
per day นะคะ คนเข้าออกเนี่ยประมาณ 25,000 แต่เป็น population ทั้งตึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90,000 คนค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เขาแค่ตึก Empire ด้วย เพราะว่าในโซนของเราค่ะ มี Office Building อยู่รายล้อมเลยทั้งหลายตึกเลยสาทรสแควร์เอง AIA สาทรซิตี้บางกอกซิตี้
อ๋อค่ะ
นะคะตรงนี้คือคนส่วนใหญ่ชอบมาที่ตึกเรา ช่วงเที่ยงเนี่ยเราจะคึกคืนมาก เพราะว่าเราจะมีทั้ง food court ของ Tops Supermarket นะคะ แล้วก็มีพวก promotion space ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาจะมีพวกอาหาร food truck หรืออะไรมาขายนะคะ คุณก็ชอบมาที่ตึกเรา
ค่ะ อ๋อแล้วที่เอ็มไพไม่มีร้านทำผมเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเรามีอยู่ค่ะที่เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าเขามี
อ๋อ
plan อยู่ว่าเขาอาจจะ move in แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจจะอยู่
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาดูก่อนว่าคอนเซ็ปต์เป็นยังไงแล้วก็ทางเราเองก็อาจจะต้อง
ค่ะค่ะ
concern tenant เราด้วยนะคะว่ามันจะมี impact กับเขามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ดังนั้นตุ๊กตาก็เลยเดี๋ยวจะให้ทางทีมเซลล์ติดต่อไปแล้วเดี๋ยว
ได้ ได้
นัดคุณฟ้ามา inspect จะได้ดูว่าหนึ่งชอบ
ได้ค่ะ
area เขาหรือเปล่าแล้วก็พอใจกับราคา
โอเค
อันนี้หรือเปล่าค่ะจะได้คุยกันต่อ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ